านสัญญาณ dtac 3G และ 4G ครับ
การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับก็สืบเนื่องไปถึงการเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาด้วย นอกจากอากาศที่จะร้อนขึ้นแล้วนะครับผลกระทบเกิดขึ้นกับตัวมนุษย์เช่นกันนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานต่างๆลดลงปัญหาสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของภูมิภาคอาเซียนและเป็นปัญหาที่สำคัญมากส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นอย่างยิ่งนายแพทย์พลพงษ์ชยางสุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับบอกว่าปัญหาสภาพแวดล้อมและมลพิษที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก ส่วนด้านนายชาญวิทย์จารุสมบัติรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชนเห็นความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเช่นกันนะครับจึงผนึกกำลัง 4 ประเทศในเอเชียคือสิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ และไทย จัดโครงการ One Dream One Tree นะครับเพื่อร่วมรณรงค์ให้คนไทยและประชาชนทั่วโลกร่วมหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โครงการ One Dream One Tree นี้นะครับถือเป็นโครงการระดับภูมิภาคที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆในแต่ละประเทศเป็นตัวอย่างความร่วมมือที่ดีที่ทำให้ผู้ผลิตผู้บริโภคและชาวนาไทยได้มีโอกาสร่วมมือกันสร้างความเปลี่ยนแปลงและสนับสนุนวงจรการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่รบกวนไม้จากธรรมชาติ
เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมปลูกต้นไม้เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมและสร้างรายได้ให้ชาวนา ง่ายๆครับเพียงแค่สแกน QR Code เพื่อร่วมกิจกรรมปลูกต้นกระดาษผ่านทางเว็บไซต์ www.onedreamonetree.com สะกดนะครับ คือคำว่า one เนี่ยเป็นเลข 1 แล้วก็ dream dream 1 tree com นะครับหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน One Dream One Tree เพื่อล็อกอินบริจาคต้นกระดาษทุก QR Code ที่คุณสแกนเท่ากับจำนวนต้นกระดาษที่จะมอบให้กับชาวนาหรือว่าเกษตรกรปลูกในพื้นที่จริง ผู้ร่วมกิจกรรมยังสามารถเฝ้าดูการเติบโตของต้นไม้ที่ปลูกผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน One Dream One Tree ได้ด้วย ซึ่งโครงการนี้นอกจากจะช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมจากการปลูกต้นกระดาษบนคันนา และยังทำให้หมู่บ้านที่เข้าร่วมได้รับเงินกองทุนสำหรับการพัฒนาหมู่บ้านอีกด้วย ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาของทุกคนที่เราต้องร่วมมือกันนะครับ
พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเก็บตกต่างประเทศหน่วยงานดูแลสวนสาธารณะในนิวยอร์กนะครับได้ทำลาย